เร็วขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนเร็ว ขอบคุณครับหน่อย ขอบพระคุณคุณแม่ก้อยคุณแม่นี้นะคะ เอาแตงโมกับแก้วแล้วก็กล้วยอย่างละสองลงให้ธันวาแม่จ๋าไม่ได้เอามันแก้วขึ้นรถ <laughs> เห็นว่าไม่มีออเดอร์ก็เลยไม่ได้ยกขึ้นมีแค่กล้วยกับแตงนะคะ กล้วยกับแตงอ่ะแม่ ครับผม เห็นแล้วสวัสดีครับก่อนเอางั้นเอาเป็น แม่บีโอ้โหคิดถึงจังเลยแม่ไม่พร้อมไม่เห็นว่ามันเย็นแล้วไงเพราะว่าถ้าเรายกขึ้นก็ต้องยกลงอีก เอาแตงโมแทนเป็นสี่แตงโมอย่างเดียวใช่ไหม แตงโมสี่แล้วก็กล้วยสองไหม แตงสี่เนาะ แม่บีสองไปไหนมาวันนี้ นี่นะคะน้องธันวา แตงสี่กล้วยสองโอเคจ้ากราบขอบพระคุณค่ะแม่ ธันวาสวัสดีครับก่อนลูกเร็ว สวัสดีครับหน่อย ขอบคุณครับก่อนเร็ว
36 มัดใช่ไหม
36แตงสี่กล้วยสอง สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่นะพาเด็กน้อยไปเที่ยวต่างจังหวัดเบือมาจุลินบ้างสิแม่ อันธันวาขอบคุณครับก่อนแล้ว ขอเสียงหน่อยแล้วขอเสียงหน่อย
ครับผมสวยๆเลยครับผม
ครับผมในลูกแล้ว อ๋อไปเที่ยวที่ไหนมาแม่
ผมครับเร็ว
อิจฉาได้เที่ยวบ่อย
ครับ ครับเร็วครับผมสวย
ๆนะครับผมกันแล้ว
ตามเลยตาม เอ๊ะตามสวย
นะคะ แตงสี่กล้วยสองครับผมครับผม มีคุณแม่นี้คุณแม่ก้อยแล้วก็คุณแม่เกรด ช่วงงานช้างฤดูหนาวอากาศสุรินทร์คนจะดี ก็ใช่ค่ะคุณแม่ งานช้างจะหนาวพอดี คุณแม่เกรดคุณแม่นิคุณแม่ก้อยอ่ะฮัลโหล
คุณไม่ก้อย
คุณแม่เกรดคุณแม่ก้อยคุณแม่นิ นี่นะคะ คุณแม่เกรดคุณแม่ก้อยคุณแม่นี้
แม่เกรซแม่ก้อยนะครับแม่
คุณแม่นิด้วยนะคุณแม่นิด้วย
แม่โมชาติผมขอสามคนนะครับ วานะครับเป็นทั้งสามท่านนะครับผม
ไม่มีไม่ได้หายหลายวันเราหายมั่งเด็กล้างจานหายเกลือ <laughs> คุณแม่จ๋ามาเดือนหน้าพร้อมกันเนาะ ช้างงาเขาจะเหน็บทุกเชือกอะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณคุณแม่เกรซคุณแม่นิคุณแม่ก้อย สาธุบุญกับคุณแม่ทั้งสามท่านนะคะ ไม่ได้ไปงานที่ไหนบ่
คุณแม่เคสแม่ก้อย
ธันวาตกมันอยู่เหรอธันวาไม่น่าจะตก
ยังครับ
ด้วยสองแตงโมสี่ครับ
ไปบุญชูจ้า ไปบุญชูกับน้ำหวานนะคะคุณแม่ ไปบุญชู
ใกล้แล้ว
ใกล้ตกมันแล้ว
ฮะ
เหลือแค่3บ้านเองคุณแม่เหลือบุญชูน้ำหวานแล้วก็จันฉายนะคะออเดอร์
ร้อนจริง
ไปแล้วนะคะธันวาขอบพระคุณนะแม่จ๋า
ป้าไปก่อนย้อย
ครับผมขอบคุณมากพี่
ครับ
จ้า